สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอ้อยแล้วก็น้องเล็กนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ตำบลเขาบางแกกอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะคะ วันนี้เราพามาดูวิวเขาหุบป่าตาดแล้วก็เขาปลาร้านะคะ บรรยากาศช่วงยามเย็นจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แปลงที่อ้อยพามาดูวันนี้นะคะ จะเป็นเอกสารสิทธิ์นส3ขนะคะ เป็นที่นามีสองฉบับเนาะสองแปลงนะคะ
สองแปลงครับ
แปลงแรกก็คือเนื้อที่ 8 ไร่ 79 ตารางวานะคะ อีกแปลงหนึ่งก็คือ 8 ไร่ 1 งาน 74 ตารางวา เดี๋ยวอ้อยจะพาไปดูแนวขอบเขตของแปลงที่ดินแล้วก็ไปดูด้านหน้าแปลงที่ดินกันนะคะ
ครับ
ตอนนี้นะคะเราจะอยู่ตรงด้านหน้าแปลง ซึ่งด้านหน้าแปลงของเราเนี่ยจะหันไปทางทิศใต้นะคะ ด้านหน้าแปลงเราจะหันไปทางทิศใต้แบบนี้เลย ตรงข้ามของเราก็จะเป็นไร่ข้าวโพดกับไร่มันนะคะ จะเห็นว่ามีทางนะคะ ทางเนี่ยในโฉนดมันจะยังไม่ได้ระบุนะ แต่ตอนนี้เขาเริ่มกันเป็นทางสาธารณประโยชน์มาแล้วนะคะ
ครับ
ตั้งแต่ทางเข้ามานะ
ครับ
ทางเนี่ยจะกว้างอยู่ที่ประมาณ 4 เมตรนะคะ รถยนต์สามารถเข้าได้ อย่างรถอ้อยจอดได้เลยนะคะ
ครับ ทางเนี่ยสามารถทะลุ
ไปหน้าเขาได้
อีก หน้าเขาได้ซึ่งทางเนี้ยไม่ได้เป็นทาง
หน้าเขาหุบตาดได้ ตัน
ไม่ได้ทางตันแล้วก็ไม่ได้ทางปิดก็คือมีคนสัญจร
ใช่ค่ะ ตลอด
ตลอด
แต่เป็นทางแบบเป็นทางถนนดินลูกรังนะคะ
ครับ
หน้าแปลงของเราก็จะเริ่มตั้งแต่เสาด้านนี้เลยเนาะ
ครับ
อันนี้มันเป็นแนวเขตระหว่างแปลงของเรากับแปลงของเพื่อนบ้านนะคะ
ครับ
ด้านหน้าแปลงก็จะมีลำเหมืองนะคะ ซึ่งจะอยู่ในแปลงที่ดินของเรานะคะน้องเล็กดูซิว่ามีน้ำไหม
อยากให้ดูลำเมือง
แปลงนี้
ตอนนี้ยังมีอยู่นะครับพี่อ้อย
ใช่ค่ะ แปลงนี้สามารถทำนาได้ประมาณ3รุ่นเลยนะ เพราะว่าเขาบอกว่าน้ำดี
น้ำทั้งปี
ใช่ค่ะ
เนี่ยครับยังไหลอยู่เลย ยังไหลอยู่เลยนะครับ
หน้าแปลงที่ดินของเราเนี่ย แปลงนี้8 ไร่ 79 ตารางวา แปลงแรกก่อนเลยนะ จะเนื้อ จะยาวอยู่ติดถนนอยู่ที่ 68 เมตรนะคะ
ครับ
โซนนี้จะเป็นที่นาเหมือนจะมีพื้นที่ต่างระดับนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค
ครับ
นะคะ แล้วตรงนี้ก็ถามแล้วน้ำไม่ท่วมนะคะ
เดี๋ยวเราวาดภาพมุมสูงให้ดูนะพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
<coughs> ว่า 8 ไร่หน้ากว้างคือ 8ของแต่ละแปลงเป็นยังไง
8 ไร่ ของแต่ละแปลง เป็นยังไง สามารถซื้อยกรวมได้หรือสามารถซื้อแยกได้นะคะเป็นสองแปลงเนาะ
ครับ
ถ้าไม่ไหวก็เอาแปลงเดียวได้นะคะ จาก
วิวเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลย เขาหินปูนเลย
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วด้านหลังของแปลงที่ดินก็จะมีลำเหมือง ซึ่งเป็นตอนนี้เขาเริ่มมาวัดแล้วนะ
ครับ
เพื่อที่ทำเป็นคลองปูนอีกอันหนึ่งนะ
ครับ
ซึ่งน้ำจะมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ
ใช่ครับ น้ำอุดมสมบูรณ์แน่นอน
ใช่แปลงนี้
การันตีเลย แล้วก็บรรยากาศก็
แล้วก็ดินดีด้วย
ดีมาก
ใช่ค่ะ เหมาะสำหรับปลูกบ้าน
ลาวหมูก็ไม่มีนะแถวนี้ไม่มี
<laughs>
เพราะหุบป่าตาดก็อยู่ข้างหน้าเรา
ใช่ค่ะ จากแปลงที่ดินของเราเนี่ยจะอยู่ห่างจากป่าตาดแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเพียง 5 กิโลเมตรนะคะ
ครับ
ซึ่งจากแปลงที่ดินเนี่ยจะออกไปถนนลาดยางเนี่ยประมาณ 1 กิโล ห่างจากถนนลาดยางเพียง 1 กิโล
ครับ
และจากแปลงที่ดินไปหุบป่าตาดกับสวิตเซอร์แลนด์อ่ะ 5 กิโลนะคะ
ครับ
ตอนนี้ยังอยู่ในเนื้อที่ของแปลงแรกอยู่นะ
ครับ เหมือนเขาจะทำข้าวสองรุ่นป่ะพี่ออยหรือรุ่นเดียวกัน
เหมือนจะคนละรุ่น หรือพื้นที่ต่างระดับน้องเล็ก <laughs> ดูเหมือน
เหมือน
อ๋อเหมือนพื้นที่ต่างระดับแต่รุ่นเดียวกันค่ะ
อ๋อ วันนี้เรา มากันหัวค่ำนิดนึง ถ้ามาดึกๆดูลิเกได้เลยนะ
<laughs> อันนี้เป็นแนวเขตของแปลง 8 ไร่ 79 ตารางวา แปลงแรกนะคะอันนี้แปลงนี้แนวแค่นี้
ครับ ในแปลงนี้ ที่ลิเกนี่ไม่ใช่อะไรเนี่ย ท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่ายาลิเกนะ ไม่ใช่ว่าลิเก
<laughs> โอเค
<laughs> อย่าจะงงว่าลิเกอะไรวะ
จากตรงนี้ไปถึงด้านหลังนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ 188 เมตร ซึ่งตรงเนี้ยถ้ามองไปอย่างเงี้ยก็คือทิศตะวันออกนะคะ
ครับ
ตรงนี้คือเตี้ยนทิศตะวันออก ส่วนแปลงถัดไปก็คือตั้งแต่ตรงอ้อยนี่นะ แล้วก็ยาวไปถึงตรงต้นสะเดาตรงพุ่มไม้นั่นน่ะ
ครับ
ตรงเนี้ยเป็นอีกแปลงหนึ่ง ตรงเนี้ยหน้ากว้าง 85 เมตรนะคะ แปลงที่2เนี่ย เนื้อที่จะอยู่ที่ 8 ไร่ 1 งาน 74 ตารางวานะคะ ทั้ง2แปลงเนี่ย
อืม
จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าทั้งคู่เลย
ครับ ทั้งคู่เลย
คล้ายๆจะทั้งคู่เลยนะคะ
ก็คือเรายืนอยู่ระหว่างกลาง พอดีเลย
จ้ะ
ขวามือเป็น8 ไร่ อันนี้ ก็ 8 ไร่
8 ไร่ 1 งาน
อ่า
เนื้อที่จะแตกต่างกัน เราหันหน้าไปทางทิศเหนือเนาะตอนนี้นะคะที่จะเห็นวิวเขาเนี่ยนะคะ
ครับ
ด้านหลังเป็นวิวเขา ด้านหน้าก็จะมีลำเหมืองน้ำด้านหลังก็มีเหมืองน้ำเหมือนกันนะคะ
ครับ ใช่ มีทั้งด้านหน้าด้านหลัง
ใช่ค่ะ
เราจะเอาน้ำเข้าข้างหลังทะลุข้างหน้าก็ได้
ได้ค่ะ ด้านทิศตะวันออกของแปลงที่2นะคะ จะมีความยาวอยู่ที่136 เมตร
ครับ
แปลงนี้จะรูปร่างเหมือนจะสั้นกว่านิดนึงนะคะ แปลงที่ 2นะคะ
ครับ มันจะทางนี้จะกว้างหน่อยหน่อยไง
ใช่ใช่ทางนี้จะยาวกว่า
อ๋อ
ทางนู้นจะสั้นกว่าหน่อยนะคะ
ครับ
แปลงนี้นะคะจะอยู่ห่างจากหนองฉางเนี่ย33 กิโลนะคะแล้วก็อยู่ห่างจากบ้านไร่49
ครับ
กิโล
ครับ
ห่างจากกรุงเทพนี่243 กิโลนะคะสำหรับคนที่อยากได้บรรยากาศวิวเขา
ใช่
เงียบสงบแล้วก็ บรรยากาศท้องทุ่งแบบนี้นะคะ แปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งอีกตัวเลือกหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ ตัวเลือก
ที่อยากได้บรรยากาศแบบนี้ แต่แปลงนี้อ้อยบอกไปเลยนะคะ ว่าแปลงนี้เป็นโฉนดนส3ขนะคะ
เป็นเอกสารสิทธิ์นส 3 ขนะครับ
สิทธิ์ใช่ค่ะเป็นเอกสาร ค่ะ บรรยากาศโซนนี้ก็คือเขาจะปลูกเป็นสวน มีมะพร้าว มีมะม่วงมีมะยงชิดใช่สามารถปลูกได้ทุกอย่าง
อ่า ทุกอย่างเลยอ่ะผมขับรถมามีทุกอย่างเลยอ่ะน่าอยู่จะตาย
ใช่ บรรยากาศจะดีค่ะ
มีมะยมชิดมีมะพร้าวมีมะม่วง มีทุกอย่างเลย
ใช่ของ
มีนาข้าวมีต้นมันมีอ้อยมี
ทุเรียน
<laughs> ทุเรียนก็มี
<laughs> ข้าวโพด
<laughs> เออ
ท่านใดนะคะที่สนใจจะมาชมแปลงที่ดินนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์
ครับ
0838795040 นะคะ
ครับ
หรือทัก ID Line มาที่ 08อ๋อไม่ใช่ อันนี้เปลี่ยน ID Line แล้วก็คือ
ครับ
0972312465 นะคะแล้วเดี๋ยวอ้อยจะทิ้งเบอร์ของน้องเล็กไว้อีกเบอร์หนึ่งนะคะ
ครับ 0615246813นะครับ ทักไลน์มาได้เหมือนกันเป็นเบอร์โทรนะครับ
เบอร์เดียวกันเลยเนาะ
เบอร์เดียวกันครับผม0615246813นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวอ้อยจะขึ้นตรงหน้าจอไว้อีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ อ้อยแล้วก็น้องเล็กก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่องที่ดินสวยคนอุทัยด้วยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ